สวัสดีค่ะ คุณหมอขัตติยพันธ์อเล็กซิสกฎอัศยาทีพนะคะ จากโรงพยาบาลปักธงชัยค่ะ วันนี้คุณหมออยากจะมาชวนเรานะคะ ในการหยุดเหล้าแล้วก็บุหรี่นะคะในเพื่อเป็นบุญและกุศลสำหรับตัวเราเองเนาะในช่วงเข้าพรรษาที่จะถึงนี้นะคะ แล้วคนที่เราตัดสินใจนะคะว่าจะเลิกเหล้าเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวคุณหมออยากเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ในช่วงของการที่เราเลิกเหล้าในช่วงแรกๆนะคะ เราอาจจะมีอาการสำคัญเลยก็คือความอยากหิวนะคะ ที่จะดื่มเหล้านะคะ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า craving คือการกระหายนะคะ อยากจะเอาเหล้าหรือบุหรี่นะคะ กลับมาเสพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยเราสามารถบำบัดได้ค่ะ บางคนก็จะใช้พวกมะนาวหรือเปลือกมะนาวนะคะ มาเคี้ยวให้เกิดอาการเปรี้ยวปากในการลดอาการได้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของเหล้าเนี่ยจะมีอาการพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออาการมือสั่นนะคะ การทดสอบคือเรายื่นมือมาข้างหน้านะคะ คนไข้ก็จะมีอาการมือสั่นนะคะ ก็เป็นบ่งบอกว่าตอนนี้ท่านกำลังมีปัญหาพิษสุราขึ้นสมองนะคะ อาการหากมีอาการมือสั่นเนี่ยก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะสำหรับคนที่เป็นบุหรี่นะคะ ในการหยุดประมาณ สามถึงห้า วันแรกๆ จะเริ่มมีอาการใจสั่นค่ะ ไม่ใช่มือสั่นแต่เป็นใจนะคะ ตรงหน้าอกแทนนะคะ ใจมันจะเต้นวิววิววิวตึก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 นะคะ หลายคนมีความรู้สึกเหมือนมีคนมาขย่มหัวใจเหมือนจะตายได้นะคะ ถ้าอาการมันรบกวนมากนะคะ ควรที่จะไปติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะสำหรับตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในสถานการณ์โควิดเนี่ยสามารถที่จะให้คำปรึกษาในการเลิกเหล้าและบุหรี่ได้นะคะ เรามียาที่ใช้ในการบำบัดนะคะ ทั้งยาลดอาการเขาเรียกว่ากระหายนะคะ แล้วก็ในส่วนของยาลดอาการพวกมือสั่นใจสั่นเราก็มีนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะ อาการหนักอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยกำลังระบาดหนักนะคะ การที่เราเลิกเหล้าและเลิกบุหรี่เนี่ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพของเราภูมิคุ้มกันของเราแล้วนะคะ ก็ยังจะมีผลดีสำคัญก็คือในการป้องกันการติดเชื้อด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีสถานการณ์ก็คือคลัสเตอร์วงเหล้านะคะ กินเหล้าแก้วเดียวกัน หรือว่ากินเหล้าร่วมกันพวกนี้ค่ะ ก็มีการระบาดในกลุ่มของโควิดในโควิด สิบเก้า นะคะ ระบาดเข้ามาในกลุ่มของท่านได้ แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างหนักค่ะ เดี๋ยวตัดคลิปชึบแล้วก็ เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ หากท่านมีการดื่มสุราเนี้ยอาการจะค่อนข้างหนักค่ะ เนื่องจากว่าคนที่ดื่มสุรานะคะ จะมีความชื้นตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะ เพราะว่าตัวเหล้าเองนะคะ จะมีเป็นแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เป็นความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นน้ำนะคะ ตกค้างในร่างกายของท่านนะคะ ซึ่งตัวความชื้นที่ตกค้างในร่างกายจะทำให้ภูมิคุ้มกันของท่านทำงานต่ำลงค่ะ หลายคนคิดนะคะ แอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ใช้ล้างมือนะคะฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะก็เลยอยากจะเอาแอลกอฮอล์มากินนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะอันอันแรกก่อนนะคะก็คือร่างกายของท่านพังรอแล้วค่ะก็คงไม่มีทางนะคะที่จะไปฟื้นฟูนะคะเมื่อเจอโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายของท่านได้นะคะถ้ายังไงก็ต้องดูแลตนเองไว้ก่อนในช่วงนี้นะคะทั้งเหล้าและบุหรี่ก็ควรที่จะงดไว้ก่อนนะคะในส่วนของบุหรี่นะคะหากเรามีการเสพนะคะมันจะกดอาการทางเดินหายใจของท่านเอาไว้นะคะโดยที่เชื้อโควิด สิบเก้า ยังอยู่ในร่างกายนะคะจนกระทั่งอาการมันรุนแรงแล้วจึงแสดงอาการเช่นมีอาการเหนื่อยหายใจลำบากหรือว่ามีอาการแสบชายโครงแล้วก็ถือว่าอาการมันเขาเรียกว่าเชื้อลงปอดไปแล้วท่านถึงเริ่มแสดงอาการซึ่งมันทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ในคนที่สูบบุหรี่เช่นกันค่ะ